และนี่คือการตัดสินใจพลาดของอโมริมหรือบอร์ดบริหารกันบ้างหรือเปล่านะ ที่ให้กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ของพวกเรานะได้ย้ายไปนาโปลีแบบสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะฮะ คือใช้เวลาแค่ 14 นาที และเจ้าตัวก็ยิงออกนำเป็น 2-0 นะฮะ และทำให้นาโปลีจบที่ 3-1 นะฮะนำเป็นจ่าฝูงนะครับ มีใครแอบเสียดายบ้างหรือเปล่านะฮะราสมุส ฮอยลุนนะฮะที่เจ้าตัวแม่งยืนยันเลยนะฮะคืออยากได้รับโอกาสให้เจ้าตัวได้เล่นเพื่อสโมสรนะฮะ เจ้าตัวก็ขอร้องอโมริมก็ไม่อยากใช้งานนะฮะคือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ คือผมแอบเสียดายมากๆเลยนะที่น้องต้องการความกระหายมากกว่านี้นะ แล้วก็จะพิสูจน์ในฤดูกาลนี้แต่ก็ไม่เป็นผลนะฮะ แอบผิดหวังนะฮะ นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ขอให้ไปอยู่กับนาโปลีและมีเส้นทางที่สวยงามรออยู่นะฮะฮอยลุนเอาใจช่วย